อันนี้นี่มือหนึ่ง
มือหนึ่ง
นี่เครื่องมือ อันนี้นี่มือหนึ่ง
มือหนึ่ง
นี่ก็มือหนึ่ง
ฮึกแดนะครับอันนี้นะฮึกแด
อันนี้นี่เครื่องมือจ้ะ
หลังจากที่ร่อนแยกดินและทรายออกไป ในบางร่อนทองก็จะคงเหลือแต่ผงสีดำหรือชาวบ้านเรียกว่าขี้ปึก ซึ่งทองคำจะแฝงตัวอยู่กับขี้ปึกสีดำนี้ เราจะแยกทองออกมาได้ยังไง เราไปดูพร้อมกันเลยครับ ขี้ปึกที่คนร่อนทองหาสะสมมาทั้งวัน จะนำมาแยกหาทองในช่วงเวลาก่อนกลับบ้าน โดยการนำขี้ปึกนี้เทลงในบางแล้วเทน้ำปรอทลงไป คนให้น้ำปรอทแทรกเข้าในขี้ปึกให้ทั่วถึง ต่อจากนั้นเอาน้ำใส่แล้วร่อนให้น้ำปรอทจมลงก้นบ่าง ค่อยๆคัดแยกขี้ปึกสีดำออก สุดท้ายก็จะมองเห็นน้ำปรอทแล้วค่อยๆเทเก็บไว้ในถ้วย ทำเช่นนี้จนขี้ปึกที่สะสมมาทั้งวันหมด ขั้นตอนสุดท้ายก็คือแยกน้ำปรอทให้ออกจากเม็ดทอง โดยใช้ผ้าขาวละเอียดวางปูที่ก้นบ่าง เทน้ำปรอทในถ้วยลงไป ห่อแล้วใช้เชือกรัดจากบนลงล่าง บีบรัดบังคับให้น้ำปรอทแพรกใยผ้าออกมา
เด้ ทองคำก็เป็นราคาแล้ว
ในผ้าก็จะเหลือแต่เม็ดทองคำเป็นสีของปรอท เนื่องจากถูกปรอทสีเงินหุ้มอยู่
มือหนึ่งก็ตึกไอ้ได้ไงคนนี้แด จากมือ
อันนี้นี่มือหนึ่ง
มือหนึ่ง
นี่เครื่องมือ อันนี้นี่มือหนึ่ง
มือหนึ่ง
นี่ก็มือหนึ่ง
ฮึกแดนะครับอันนี้นะฮึกแด
อันนี้นี่เครื่องมือจ้ะ
อะไรเครื่องมือ
นี่ก็เครื่องมือ ก้อนใหญ่ให้เบิ่งจ้ะ
ห้ามือครับนะ
ห้ามือจ้ะ ก้อนนี้มันได้8,000 9,000
น้ำปรอทก็สามารถเก็บใส่ขวดไว้ใช้จับทองในวันต่อไปได้อีก หากจับทองได้มาก เป็นธรรมดาน้ำปรอทก็จะหมดเพราะติดไปกับทองด้วยนั่นเอง หากต้องการมองเห็นสีทองแล้วก็ใช้ไฟเผาให้ประหลอดระเหยออกไป เราก็มองเห็นสีทองเหลืองอร่าม เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน การร่อนหาทองคำที่บ้านหาดเบี้ยนี้เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำโขง กดติดตามไว้นะครับ ทีมงานจะนำวิถีธรรมชาติเช่นนี้มาให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับ